สาระความรู้ประเด็นร้อนด้านปิโตรเลียม ปิโตรเคมี พลังงานและวัสดุ พบได้ในรายการ สถานีปิโตร สี่จุดศูนย์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังรายการสถานีปิโต สี่จุดศูนย์ พบกันอีกครั้งนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาประมาณเที่ยง ดิฉันธัญลักษณ์ ฉายสุวรรณ และวันนี้เช่นเคยค่ะ ดิฉันได้รับ เกียรติจากอาจารย์สรภัทรนะคะ นิยมศิลป์ ดรสรภัทรนิยมศิลป์ มาเป็นผู้ร่วมจัดรายการ สวัสดีค่ะอาจารย์สรภัทร
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ธัญลักษณ์
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาร่วมจัดรายการด้วยกันอีกครั้ง วันนี้นะคะ คราวครั้งก่อนนู้นนะ เท่าที่จำได้เราเคยเชิญคุณวรุณวรัญญานนท์
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาเพื่อภาคีอุตสาหกรรม ทำอยู่ที่ศูนย์ความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยีปิโตรเคมีและวัสดุมาคุยเกี่ยวกับโครงการ
ครับผม
Zero Waste นะคะใช่ค่ะ
Zero Waste ในจุฬา
ก็เลยคิดว่าคราวนั้นน่ะคุยแล้ว มีสาระที่เป็นประโยชน์มากเลย แต่ว่าเรายังคุยกันไม่จบ
ครับผม มีมีอีกหลายประเด็นที่ต้องคุยต่อ
ก็เลยวันนี้ ใช่ วันนี้เลยเชิญคุณวรุณนะคะ วรัญญานนท์มาคุยอีกครั้ง สวัสดีค่ะคุณวรุณ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการอีกครั้งนะคะ
ครับ
ครั้งนี้เลยจะมาคุยต่อจากคราวที่แล้ว คราวที่แล้วเนี่ย เกริ่นนิดนึงเราคุยเกี่ยวกับเรื่องว่าในจุฬาเนี่ยเรามีการ เอาโครงการมาเกี่ยวกับเรื่องการเอามีการแจก
แต่
แก้วน้ำกระบอกน้ำนะคะ
จากแก้วน้ำครับผม
แล้วก็มีการ รณรงค์การใช้ถุง
ครับแล้วก็รณรงค์การใช้แก้วที่ย่อยสลายได้ในภายในมหาวิทยาลัย
นะคะ ค่ะ ครั้งนี้นะคะจะเชิญคุณวรุณเนี่ยคุยต่อเกี่ยวกับเรื่องการแยกขยะใช่ไหมคะ ซึ่งคุณวรุณบอกว่าเป็นปัญหาค่อนข้าง เยอะในใน ในแคมปัสของเรา ค่ะ
โอเค ก็ ครั้งที่แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของโครงการนะครับว่าในโครงการจุฬา Zero Waste เนี่ยเราทำหรือจัดการขยะแต่ละประเภทเนี่ยไปยังไงบ้าง อันนี้เรามาดูในภาพรวมของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ว่าจริงๆแล้ว ในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีระบบการจัดการขยะเนี่ยอย่างอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็แบ่งขยะในมหาวิทยาลัยเราในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยแบ่งขยะออกเป็นสี่ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือ เรียกว่าขยะนะถ้าทั่วไปคือขยะเปียกนะฮะขยะภาษาทั่วไปขยะเปียก ซึ่งอย่าเข้าใจว่าขยะเปียกน้ำนะครับในขยะขยะเปียกก็คือขยะเช่นขยะเศษอาหารหรือขยะอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้นะครับหลักๆก็จะเป็น
ค่ะ
เรื่องของเศษอาหารที่ทานเหลือ หรือว่าใบไม้กิ่งไม้หรืออะไรก็ตามที่ ที่มันย่อยสลายได้ในระยะเวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ
อืม
โอเคนี่คือประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองเรียกว่าขยะรีไซเคิลหรือแต่จุฬาเราจัดการพิเศษกว่าคนอื่นนิดหน่อยเราเรียก Recycle Plus นะครับ Plus Energy Recovery ซึ่งเดี๋ยวเราเรามาอธิบายนะครับประเภทที่สามก็ยังเป็นขยะทั่วไปอยู่
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ยังส่งไปที่กทมนะครับ ประเภทที่สี่คือขยะอันตรายและขยะอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งอันนี้เราจัดการแยกมีถังแยกต่างหากนะครับ
ครับ
อ่ะเรามาดูประเภทที่หนึ่งก่อน
ค่ะ
ประเภทที่หนึ่งเนี่ยคือขยะเปียกถ้ามองไปภาพของสังคมไทยเนี่ยขยะเศษอาหาร อาจารย์ลองย้อนกลับไปดูที่บ้านนะครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้แยกขยะเศษอาหารน้ำแกงข้าวที่ทานเหลือหลังๆคนคนไทยไม่ค่อยทำอาหารมากนักนะครับ
ครับ
ก็จะซื้อเข้ามาเราก็จะมีของเศษอาหารเนี่ยเหลือเต็มไปหมดไม่ว่าเป็นเศษผลไม้หรือว่า ขยะข้าวที่ทานเหลืออื่นๆเนี่ยหรือขยะที่เกิดจากครัวเนี่ยพวกนี้ถ้าตามบ้านก็จะโดนรวบรวม
ครับ
ผูกเป็นหนึ่งถุงบอลลูน เราก็
ใช่ครับ
ส่งออกไปวางไว้หน้าบ้านหรือทิ้งในถังขยะ
อืม
ใช่
ค่ะ
หรือถ้าวันช่วงไหนกทม
ใช่ครับ
มาไม่ไหวพวกนั้นก็จะเริ่มมีตัวมาช่วยกินเช่นมีหนอน
ครับ
มีแมลงสาบและผลที่ตามมาก็มีกลิ่นด้วยนะฮะ
ใช่เลยครับ
อืม
ขยะเศษอาหารเนี่ยสำหรับในประเทศไทยเราเนี่ยถือเป็นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่ตำราแล้วแต่การสำรวจแต่เป็นเบอร์หนึ่งเป็นองค์ประกอบเบอร์หนึ่งเลยของขยะเมืองไทยนะครับ
อืมครับ ครับ
โครงการจุฬา Zero Waste ขยะในจุฬาไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นนะครับในจุฬา ลักษณะเฉพาะก็คือพื้นที่น้อย คนเยอะ
ครับ
ขยะเยอะเศษอาหารก็เยอะพลาสติกยิ่งเยอะนะครับแล้วเราก็ดูว่าเออโอเคงั้นเศษอาหารเยอะซึ่งอยู่มามันมากมากกว่ามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะจัดการยังไงเราจะแยกมันยังไงนะครับ
ครับ
เริ่มต้นก็คือ ดีที่สุด ดีที่สุดความฝันของทุกคนก็คือกินให้หมดนะครับ
อืม
ทานให้หมดดีที่สุดซึ่งหลังจากนั้นโรงพยาบาลก็จะหนักไปอีกเพราะว่าคนก็จะอ้วนขึ้นแล้วก็เป็นสร้างปัญหาให้โรงพยาบาลนะครับงั้นทางที่ดีก็คือสั่งให้พอดีโอเคซึ่งแน่นอนมันเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะบอกให้ทุกคนว่าสั่งให้พอดีนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
บางทีแม่ค้าก็ตักมาโอ้โหข้าว
ใช่
ครับ
ขนาดบอกว่าน้อยแล้วก็ยังเยอะอยู่
เออ
อยู่ใช่ครับ
อะไรอย่างงี้
อันนี้เราเราเราทราบทุกคนเจอเจอปัญหาเดียวกันตักมาโอ้โหข้าวจะให้อะไรมาขนาดนี้นะซึ่งโอเคก็ทานเหลือทีนี้ทานเหลือเนี่ย
ใช่ค่ะ
นั่นคือส่วนส่วนอาหารที่ปรุงสุกแล้วหรือว่าส่วนอาหารที่เราทานเหลือเนี่ยครับส่วนนี้วิธีการจัดการคือเราให้เกษตรกรมารับไปเป็นอาหารสัตว์ซึ่งก็คือใช้ประโยชน์ได้ในอีกอีกต่อหนึ่งนะครับอย่างน้อยก็ยังไม่ได้ไปทิ้ง
อืม ค่ะ
ครับ
นี้เราก็คิดว่านี่คือเศษอาหารหมดละ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยส่วนนี้ประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกิดขึ้นในครัวครับก่อนคือส่วนที่เรามองไม่เห็นก่อนที่มันจะเป็นอาหารที่ที่เราทานเนี่ยก็จะมีตัดแต่งเศษผักเศษผลไม้ไอ้กลากผักบุ้ง
ค่ะ
หมูมันที่ตัดออกไปซึ่งจำนวนนั้นชั่งน้ำหนักแล้วจริงๆแล้วเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อื
โอ้โฮแล้วจริงๆในจุฬาเนี่ยมีโรงอาหารเยอะด้วยนะคะมีหลาย
ม
สิบเจ็ดโลครับ
อืม
เดี๋ยว
สิบเจ็ด
เยอะมาก
ต้องถามคนที่รู้จริง
โรงครับ
เยอะมากครับ
สิบเจ็ดโรงครับสิบเจ็ดโรงใหญ่เล็กใหญ่เนี่ยสเกลใหญ่ๆเลยเนี่ยมีแปดถึงเก้าโรงนะครับ
<chuckles> โอ้โห
อืม
แล้วก็มีจุดเล็กๆเนี่ยอีก เก้าประมาณแปดถึงเก้า
ครับ
เก้าจุดเหมือนกันนะครับ
ครับ
อืม
โดยรวมแล้วเนี่ยเกิดเศษอาหารตรงนี้สิบเจ็ดตำแหน่ง
อื
นะฮะเป็นหลักๆแล้วไอ้ส่วน
ม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนที่ทานเหลือเนี่ยอันนี้ถ้าถ้ามีการถังแยกอย่างถูกต้องเนี่ยเราก็ส่งไปให้เกษตรกรได้นะครับ
คือเขาอันนี้ถามนิดนึงว่าเกษตรกรนี่คือเขามารับเลยเหรอคะหรือว่าเราเรามีการจัดการวาง มีการ
จัดส่งยังไง
ใช่
โอเค
มีความร่วมมือกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเขาจะมารับครับแต่ว่าก็จะมีหลายเจ้านะฮะแล้วแต่โรงอาหารที่จะจะดีลไว้แต่เขาเ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
ข้ามาหนึ่งเจ้าเนี่ยเขาจะรับหลายหลายหลายตำแหน่งหลายโรงเพราะว่า
อ๋อ
อืม
รถรถติดกว่าจะเข้ามา
ครับ
แล้วก็จะออกไปที่ที่ฟาร์มจะเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงสัตว์นะครับ
อ๋อ อืม
ก็ อันนี้คือภาพของส่วนที่ทานเหลือ
ค่ะ
ส่วนที่ท้ายครัวส่วนที่เกิดจากครัวปรุงอาหารเราจะเรียกว่า kitchen waste หรือ preparation waste เนี่ยส่วนนี้เป็นส่วนใหญ่ มากแล้วสัตว์ไม่กินเพราะมันเป็นก้านมันเป็นเปลือกมันมันแข็งมันคือคนก็ไม่ทานสัตว์ก็ไม่ไม่กินละส่วนนี้เราจะส่งไปที่เครื่องที่เราโครงการจุฬาติดตั้งเครื่องนะครับเครื่องเปลี่ยนขยะเศษอาหารให้เป็นปุ๋ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราก็จะไปป้อนที่เครื่องนี้
อ๋อ
นะฮะดังนั้นพอทุกวันเนี่ยสักวันบ่ายสามเพราะส่วนใหญ่จะเป็นมื้อเที่ยงรวบรวมเสร็จปุ๊บก็จะมีหน่วยงานหน่วย กายภาพก็จะวิ่งรวบรวมทั้งหมดแล้วก็ไปป้อนที่เครื่องนี้ capacity มันมัน หนึ่งจุดสอง ตันต่อวัน นะครับช่วงเปิดเทอมเต็มๆเนี่ยเรามีเศษอาหารประมาณหนึ่งตันต่อวันนะครับที่เข้าเครื่องนี้
ครับ อืม
โอเค ก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเป็นปุ๋ยปุ๋ยก็คือใช้ในมหาวิทยาลัยดังนั้นเราพูดได้ว่าจากโครงการจุฬา Zero Waste ที่จัดการระบบเศษอาหารทั้งหมดเนี่ยเราไม่มีเศษอาหาร จัดการได้อย่างภายในทั้งหมดนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละกันมันคงมีหลุดรอดไปบ้าง
ครับ
นะงั้น นั่นคือหนึ่งใน ปัญหาหลักของของขยะเมืองไทยได้รับการจัดการละภายใน
ครับ
นะครับในในจุฬาเศษอาหาร ถัดมา รีไซเคิล รีไซเคิลเนี่ยส่วนใหญ่ เราจะไปติดกับดักว่าพลาสติกรีไซเคิลได้นะครับแต่จริงๆพลาสติกในเมืองไทยรีไซเคิลได้เนี่ยแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรีไซเคิลไม่ได้นะฮะหรือไม่เกิดการรีไซเคิลงั้นรีไซเคิลได้ก็คือพลาสติกที่มีราคาขายเช่นขวดน้ำ
อืม ครับ
เช่นขวดนม ขวดนมแข็งๆหน่อยขวดเป็นนมสดขวดมันขุ่นเป็นพี
ขุ่นครับอ่าขาวขุ่นครับ
พีนะครับ ขวดน้ำเป็น พี อี ที ขวดนมเป็น พี พี พวกฟิล์ม แอล แอล ดี พี อี ที่หนาๆหน่อยนะครับพวกถุงก๊อบ
อ่าครับ
ค่ะ
แก๊ปเนี่ยขาดการรวบรวมจริงรีไซเคิลได้แต่ขาดการรวบรวม
ครับ
พวก พี เอส นี่ยากมากพวก เอช ดี พี อี ก็ยากมากเหมือนกัน นะครับพวกพลาสติกอย่างฝาขวดหรือว่าฉลาก พี วี ซี เงี้ยก็รีไซเคิลไม่ได้
ครับ
อ๋อคือแต่แต่ถ้าเป็นโรงพวก
นะครับ
พี วี ซี พี เอส เงี้ยเขาไม่ไม่มีสนใจเลยเหรอคะหรือว่า
ไม่มีเลยครับ พวกนี้
อืม
อันที่หนึ่งถ้าสังเกตนะครับ อะไรที่รีไซเคิลได้คือขายได้และมีราคา
อืม
เอาเอาพูดใหม่ ในแง่เทคนิคทุกอย่างเกือบทุกอย่างรีไซเคิลได้
ค่ะ
ใช่
ความเป็นจริงประเทศไทยรีไซเคิลได้จริงๆสองชนิดครึ่ง คือ พี อี ที
สองคนนี้ครึ่งด้วย
ครับ
สองชนิดครึ่ง
<laughs>
พี อี ที ที่เกิดการรีไซเคิลเป็นรูปเป็นร่างจริงๆนะคือหนึ่งขวด
ครับ
ค่ะ
พี อี ที เฉพาะขวดนะครับ ถ้าดูขวดเนี่ยฉลากเนี่ยเป็น พี วี ซี รีไซเคิลไม่ได้ ฝาเป็น เอช ดี พี อี กับแหวนเป็น เอช ดี พี อี เนี่ยเอ่อมันคือครึ่งหนึ่งก็คือจริงๆรีไซเคิลได้ แต่ไม่เกิดการรีไซเคิลเพราะฝาเนี่ยมันเบาแล้วไม่เกิดไม่เกิดการเก็บรวบรวม แถมหลากสีอีกรีไซเคิลออกมานี่สี จะอึมครึมไม่รู้ไปใช้ทำอะไร
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
อีกอีกอันหนึ่งที่เกิดการรีไซเคิลได้ก็คือ พี พี Polypropylene
ค่ะ
อือฮึ
อันนี้ก็คือลักษณะของขวดนมขวดขุ่นนะครับที่ค่อนข้างแข็ง
ครับ
และมีเท่านี้เองสำหรับไทยถุงแกงไม่ได้
อืม อ่าถูกต้องค่ะ
แก้วกาแฟประกอบด้วยพลาสติกในประเทศไทยนะครับ ในตลาดไทยเนี่ยมีพลาสติกอยู่ สี่ ชนิดที่มาทำแก้วกาแฟ
อืม
พี เอส พี พี
อืม
พี อี ที
ครับ
ก็
ใช่
P งั้นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกัน
ครับ
แล้วถ้าคนไม่รู้จริงๆเนี่ยถึงแม้คนรู้เนี่ยยังแยกด้วยตายังยากเลย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นก็ไม่เกิดการรีไซเคิลเพราะว่ามัน
อ๋อ
อืม
มันแยกไม่ได้รีไซเคิลก็ไม่ได้ผสมกันไม่ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
หลอดเป็นถึงแม้เป็น พี พี หลากสีเบาไม่มีการเก็บรวบรวม ก็ไม่เกิดการรีไซเคิล
อืม
ถุงหูหิ้วถุงพลาสติกรีไซเคิลได้
อืม
อันนี้ครึ่งหนึ่งก็คือถ้ามันหนาแล้วมีคนรวบรวมเก็บเป็นกิโลกิโลได้ แต่หูหิ้วบางๆเนี่ยไม่มีคนเก็บ ไม่มีคนเก็บก็ก็ไม่เกิดการรีไซเคิล
ครับ
คือคือปัญหาก็คือว่าที่ปกติไม่รีด้วยทางเทคนิคเนี่ยมันรีไซเคิลได้แต่ว่าทางพวกบริษัทที่เขาไม่ทำเพราะไม่มีใครรวบรวมอย่างนี้ใช่ไหมคะปัญหาในบ้านเราหรือว่า
ใช่ครับ คือหนึ่งคือไม่มีการรวบรวม เพราะว่ามันเบา
ค่ะ ค่ะ
สองพอรวบรวมถึงแม้รวบรวมได้ มันก็เบา มันใหญ่มาก แล้วจะได้หนึ่งกิโลไปขายห้าบาทเงี้ยก็ไม่มีใครทำ
อื
แล้วพอไม่มีใคร
อืม
ม
ทำโรงรีไซเคิลก็ไม่เกิด
อื
อืม
งั้นมันมัน
ม
มันไม่คุ้มแรง
พ่วงมาทั้งหมด ใช่ครับ
อ่า
อันที่สอง
<laughs>
อ๋อ
สมมุติ delivery delivery เนี่ยถ้าไปสังเกตเนี่ยในหนึ่งห่อ delivery ที่มาเนี่ยมันจะมีขยะที่เกิดขึ้นประมาณสิบชิ้น ซึ่งมีพลาสติกประมาณสี่ประเภท สามถึงสี่ ประเภทในในนั้นนะครับ
อือฮึ
recycle เป็น single material process คือมันต้องชนิดเดียว
ครับ
ถึงจะถึงมา recycle ได้ งั้นในหนึ่งห่อ
ค่ะ
delivery เนี่ยช้อนส้อมแบบหนึ่งกล่องอีกแบบหนึ่งถุงก็อีกแบบหนึ่งซองน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่ง
อาใช่ ใช่ <chuckles>
ใช่ไหมถุงแกงก็อีกแบบหนึ่งงั้นพลาสติกคนละชนิดหมดเลย
ครับ
งั้นแยกคนทั่วไปแยกไม่ได้แน่ๆงั้นนั่นคือเท่ากับพวกเนี้ยจบก็คือไม่เกิดการรีไซเคิล
ค่ะ
ครับ
นั่นคือทำไมมันเกิดเป็นขยะมหาศาลอย่างนี้นะครับงั้น
ค่ะ
เรื่องรีไซเคิลตะกี้เหมือนย้อนกลับมาว่าอย่าไปติดกับดักว่าพลาสติกรีไซเคิลได้จริงแต่จริงไม่หมด
ครับ
และมันไม่ได้เกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะขนาดนั้น
อืม
นะครับ โอเค งั้นก็เรื่องงั้นการแยกขยะในจุฬาแล้วก็โอเค อะไรที่รีไซเคิลได้ก็ปล่อยไป ส่วนอะไรที่รีไซเคิลไม่ได้ก็คือของพวกพลาสติกชิ้นเล็กเบาแล้วก็ผสมหลายๆชนิดเนี่ย เราก็หาวิธีคือเราส่งไปเป็นพลังงานทดแทนที่สระบุรีนะครับ หรือเรียก อาร์ ดีเอฟ
อืม
ก็คือเพราะของพวกนี้เนี่ยมียังมีค่าความร้อนอยู่
ครับ
นะครับหน่วยงานกายภาพก็รวบรวมจากถังเหล่านี้ แล้วก็อัดเอาไปอัดก้อน เรามีเครื่องอัดก้อนอยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็ส่งไปที่สระบุรี
อันนี้หมายถึงพวกฝาขวดอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
ใช่ครับ
อ๋อคือทางจุฬาทำเองเลย
หรือถุงก๊อบแก๊ป ทำครับ มีระบบอยู่
อ๋อ
อืม
ถุงก๊อบแก๊ปถุงแกงหรือกล่องข้าว ช้อนส้อมที่เป็น พี เอส ที่มันหักได้กล่องกล่องอาหารที่มันกรอบๆนะมักจะเป็น พี เอส
ค่ะ
ครับ
ก็พวกนี้ก็คือรวบรวมทั้งหมดเป็นพลาสติกผสม
ก็คือเหมือนกับว่าทางกายภาพเขาแค่จะรู้ว่าไอ้พวกเนี้ยที่ที่นั่นไม่ได้เนี่ยเขาก็รวบรวมขยะพวกนี้เลย
ครับ
ถึงแม้จะเป็นถุงกับข้าวหรืออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วพอเราจะเอาไป convert ไปอัดมันก็ไม่ได้ต้องระมัดระวังเรื่องความการปนเปื้อนอย่างนี้หรือเปล่าคะถ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เออเราจริงๆตอนเผาเนี่ยมันอัดจริงอัดได้เลยแล้วส่งไปเผาเนี่ยมันก็เป็นพลังงานทดแทนได้
ค่ะ
อืม
เราแค่ไม่อยากให้มีความชื้นสูงก็คือไม่อยากให้มีน้ำอันที่สองก็คือเศษ
อืม อืม
อืม
อาหารเยอะพอถ้าเพื่อนจะเศษอาหารเยอะเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการปลายทางละมันเกี่ยวกับการเก็บสมมติเราอัดก้อนปุ๊บมีน้ำไหลออกมา
อืม อืม
อ่า
น้ำแกงที่เราทานเหลือ
อืม
กับเศษอาหารซอสน้ำปลาอะไรเงี้ยครับก็ไม่สวยเท่าไหร่อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือพอพอเก็บเราไม่ได้ส่งทุกวันเก็บ
ครับ อืม
ค่ะ
ปุ๊บเนี่ยก็จะมีสัตว์มาช่วยกินละ
อ
ทั้งหืนูทั้งแมลงสาบทั้งมดงั้นก็เลยเป็นข้อข้อจำกัด
ม
อืม
ของของ
อาจจะ
กระบวนการส่งเผา
อืมอาจจะเกิดกลิ่นเน่าเหม็นด้วยเช่นแบบมีข้าวมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมก็คือรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะ
มันก็จะ ใช่ครับ
งั้นงั้นอย่างน้อยพอสมมติถ้าอยู่ในจุฬาหรือเราทานอะไรเสร็จแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
นอกนอกโรงอาหารนะฮะ
ค่ะ
ก็ขออย่างเดียวก็คือว่าแยกเศษอาหารก่อนเคลียร์ออก
ครับ
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยมันสามารถส่วนใหญ่เลยนะฮะสามารถทิ้งไปในถังสีเหลือง Recycle Plus ได้เพราะเราไปเก็บอัดก้อนแล้วส่งเผา
อืม
อันนี้สงสัยนิดนึงคือถ้าตามโรงอาหารนะเขาเขาจะมีที่แยกแล้วอย่างนี้ตามพวกคณะต่างๆที่สมมติว่าเป็นคนทานกันเองภายในคณะอย่างเงี้ยค่ะมีมีอะไรที่แบบว่าหรือตอนนี้ยังยัง
อ่าใช่ มีมีกลไกใน
ไม่ได้
เอ่อ
การแยก
ค่ะ
มีครับหลักเราเนื่องจากหนึ่งเอ่อจุฬาเป็นพื้นที่ใหญ่
ค่ะ
เราก็เลยเล่นเป้าหมายแรกคือโรงอาหารก่อนเพราะนั่นคือแหล่งอาหารหลัก
ครับ
ค่ะ
นะฮะโอเคพอเราทำโรงอาหารครบเสร็จเราเริ่มไปออฟฟิศ
ครับ
ก็จะมีเรามีโครงการ Green Office นะครับ Green Office ซึ่งเท่าที่ทราบคือตึกวิไลปิโตรกำกำลังเข้าเข้าร่วมอยู่แล้วนะ
อืม อ๋อ
ครับ
เข้าร่วมก็จะเริ่มมีถังเริ่มมีการเปลี่ยนระบบการวางถังเริ่มในแคนทีนเริ่มมีถังแยกเศษอาหารดู เทรนแม่บ้านว่าจะจัดการเศษอาหารเหล่านี้อย่างไร
อ๋อ
ครับ
นะครับแต่หลักการก็คือหนึ่งแยกเศษอาหารออกให้ได้มากที่สุดที่เหลือถ้ามันเลอะมากจริงๆต้องเป็นขยะทั่วไป
ค่ะ
ครับ
แต่เลอะนี่มันแล้วแต่คนนะครับบางคนก็มองว่าอู้ในจินตนาการของฉันนี่คือเลอะแล้ว
อา ใช่
แต่ว่าในความเป็น
อืมอืม
อืม
จริงอาจจะไม่เลอะอะไรแล้วแต่อันนี้อันนี้เรายอมรับได้เพราะเรา train ทุกคนให้เหมือนกันไม่ได้
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าถ้าเราพบว่าถ้าไม่เลอะมันสามารถเอาไปเผาเป็นพลังงานทดแทนได้
อืม
อื ม
ถ้าแยกเศษอาหารออกไปนะครับถ้าแบบคนที่กรีนมากๆก็กลัวน้ำล้างอีกนิดนึงอ่ะแล้วก็
อา
อืม
เอาไปเผาเป็นพลังงานทดแทนได้นะครับในถังทาง
อืม
Recycle Plus อันนั้นคือ Recycle Plus คือ Plus Energy Recovery
อืม
สำหรับขยะพลาสติกที่ไม่มีการเก็บรวบรวมและซึ่งปัจจุบันมีเป็นจำนวนมากคือขยะพลาสติกที่เป็นใช้วัสดุหลายประเภท
อืม
ครับ
Multi Material
ค่ะ
Laminate
อือฮึ
Sachet ฟอยล์กล่อง ยู เอช ที
อือฮึ
ซองขนมที่มันมีหลายชนิดหลาย
ครับ
คือมันเคลือบ
ชั้น
เคลือบไปแล้วมัน
อา
คือเคลือบแล้วเคลือบอีก
ก็เลยแยกออกไม่ได้
ใช่ครับ
<chuckles>
แล้วมันไม่ใช่ material เดียวด้วยเคลือบบางทีเคลือบ
หลายๆ
หลายชนิด
เคลือบหลายชั้น
material
อ่า
อา
ใช่ <chuckles>
เพื่อให้มันพิมพ์ง่ายเพื่อรักษาคุณภาพเพื่อให้ออกซิเจนไม่ผ่านอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
พวกนี้เลิกคุยเรื่องรีไซเคิลเผาอย่างเดียว
อืม อ๋
ครับ
นะครับ
อ ฉะนั้นตรงนี้ก็เอาไปอัดเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ก็ถ้าอยู่ในถังนี้ก็รวบรวมแล้วไปอัดเป็นก้อนแล้วเราก็ส่งไปที่สระบุรีเดือนละประมาณสองครั้ง
อืม อื
อื
นะครับแล้ว
ม
ม
แต่แล้วแต่ช่วงนั่นก็เป็นส่วนของ Recycle Plus นะครับส่วนขยะทั่วไปก็คงเป็นขยะทั่วไปอยู่ส่วน
ค่ะ
<coughs> ของขยะอันตรายก็จะแยกเป็นขยะอันตรายเช่นหลอดไฟถ่านไฟฉายอันนี้ก็ส่ง <coughs> กำจัดอย่างถูกต้องแล้วก็เป็นเรื่องของ Electronic Waste คือ e-waste เนี่ยก็จะส่ง Recycle เอาโลหะที่มีค่าเนี่ยกลับมานะครับ
ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆของขยะสี่ประเภท
ค่ะ
ในในมหาวิทยาลัยนี้เราก็ <coughs> พบว่าในช่วงทำโครงการเนี่ยคนก็ไม่แยกคือตั้งไปเถอะ
ครับ <laughs>
ตั้งถังไปเถอะ ไปเปิดดู เหมือนกันหมดนะครับ
<chuckles> เหมือนกันทุกถัง
เหมือนทุกถัง one one bin for all สีอะไรก็ตามมาตั้งไปเถอะนะครับตอนหลังก็ไปไปทำงานวิจัยเรื่องด้าน
<chuckles> ครับผม
ค่ะ
พฤติกรรมนะ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ไปเจอปัจจัยอยู่เราพบอยู่ห้าปัจจัยที่ทำให้ที่บอกว่าถ้ามีปัจจัยแรกปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยจะทำให้คนแยกขยะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้ามีปัจจัยนี้
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือการมีคนยืนอยู่ที่ถัง
อ๋อ
อืมก็คือยืนเฝ้าเลย
บังคับ
ครับ
เออ แต่ก็เหมือนเหมือนโรงเหมือนโรงอาหาร
<chuckles> ทิ้งถุงหรือเปล่า <chuckles> ครับ
อ่า
ที่ ที่ปกติคือเขาจะยืนช่วย
ครับ
ประมาณนั้น
จะจะเป็นแม่บ้านหรือจะเป็นใครก็ตามที่หน้าตาบึ้งๆนิดนึงเนี่ยถ้าถ้า
อา
<chuckles>
มีมียืนเฝ้าปุ๊บเนี่ยถ้ามีปัจจัยนี้เนี่ยการแยกขยะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเต็มที่ซึ่งก็เป็นความจริงจากจากที่เราไปดูมาแต่เราไม่สามารถคนส่งคนยืนเฝ้าได้ทุกที่
ครับ ครับ ใช่ครับ
โอเคแต่เราก็พบว่าถ้ามี
ใช่
<chuckles>
ปัจจัยเนี้ยงั้นเราก็จับงานใหญ่ๆก่อนในโรงอาหารในงานอีเวนต์ใหญ่ๆงานลอยกระทงงานรับ
อาครับ
อื
ปริญญางาน
ครับ
ม
บอลอะไรก็ตามถึงมีคนไปยืนประจำที่ถัง
อื ม
งี้เข้าใจแล้วว่าทำไมที่โรงอาหารส่วนใหญ่จะหน้าบึ้ง ๆ <chuckles> เอาคอนเซปต์นี้
อื ม <chuckles> เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
<chuckles>
แล้วเราเรามีการขยายผลนะครับ คือ
ครับ
ตอนนั้นผมไปบรรยายอยู่อยู่ที่หนึ่ง แล้วก็มีพระท่านหนึ่งจากจากวัดนะครับ ท่านก็คุยกันเรื่องการแยกขยะ
ค่ะ
แล้วก็เอาเอาเรื่องเรื่องปัจจัยเนี้ยไปเล่าให้ท่านฟัง ท่านก็บอกโอเคเดี๋ยวอาตมาเดี๋ยวมีงานบุญใหญ่อาตมาจะไปลอง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอท่านอีกเลย หลังจากเจอกันอีกทีสัก สามสี่ เดือนหลังจากนั้น
ครับ
ค่ะ
ท่านท่านก็จำได้ ท่านก็เดินเข้ามาโยม มัน work จริงๆเหรอครับ
<laughs>
ท่านเอาท่านยังไงอาตมาให้พระรูปหนึ่งไปยืนที่ถัง
ครับ อืม
พระรูปนั้นเนี่ย ตัวเข้มๆรอยสักเยอะๆเต็มตัวเลยนะ
อืม <chuckles>
แล้วไปยืนแล้วก็พูดคำเดียว แยก
ครับ <chuckles>
คนงานบุญแยกหมดเลย
<laughs> เรียกว่าใช้ความเกรงกลัว
อ่า ใช่ครับพระรูปนั้นต้องรอยสักเยอะๆนะครับรอยสักเต็มตัวแล้วไปยืนเงี้ย
ครับ <chuckles>
แยกพูดคำเดียว
ครับ
แล้วก็ท่านท่านก็บอกท่านก็ทดลองเอาติดป้ายใหญ่ๆในอีกเพราะทางวัดมีถังขยะหลายจุดแล้วก็ไป
ค่ะ
อืม
ติดป้ายอีกจุดหนึ่ง ติดป้ายใหญ่ๆเลย การไม่แยกขยะเป็นหนทางสู่อเวจี
อืม
โอ้
work ไหมคะ
ทางนั้นไม่มีใครทิ้งเลย
<laughs> ทุกกล่องเหมือนกัน
ทางนั้นทางนั้นไม่มีใครกล้าทิ้งเลย
<chuckles> อ๋อ
คือ ฉันแยกถูกไหม
อ๋อ
คือคนคนก็ไม่ไม่ไปทิ้งถังมาอย่าสู่อเวจี
<laughs> <chuckles> โอเคไม่ทิ้ง
ไม่ไม่ไม่มีใครทิ้งเลย
โอเค <chuckles>
นะฮะก็ก็พบว่าเออก็ก็สนุกดีแต่ก็เป็นปัจจัยที่เห็นชัดว่าเออเราก็จัดการที่งานบุญใหญ่เอาอย่างน้อยงานใหญ่ๆงานอีเวนต์หรือจุดที่ที่เกิดขยะเยอะๆเนี่ยเราสามารถแยกขยะเหล่านั้นไปสร้างมูลค่าหรือเป็นพลังงานทดแทนหรือรีไซเคิลได้ได้เกือบ
ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นคือปัจจัยที่หนึ่งปัจจัยที่สองที่ทำให้คนแยกขยะ ถึงถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็คือพฤติกรรมของคนรอบตัวหรือจริงๆถ้าให้ระบุชัดก็คือสองคนข้างหน้าทำยังไงเนี่ยเราทำอย่างนั้น
อือฮึ
อันนี้เกิดขึ้นในโรงอาหารที่คณะแพทย์ก็คือเป็น
อืม
social norm คือถ้าตอนเราไปไปต่อคิวอะไรเงี้ยครับสองคนข้างหน้าโยนทิ้งเลยเราโยนทิ้งตามสองคนข้างหน้า
อืม
สองคนข้างหน้าแยกเราแยกนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเราพบว่าเออถ้ามี social norm เกิดขึ้นก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงเหมือนกันคนจะแยกขยะ
ครับ
นะครับปัจจัยที่สามคือของที่มีอยู่เดิม ในขยะคือจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแต่นี้ประมาณแค่ครึ่งเดียวเองนะที่จะทิ้งนะเอ๊ะ เอ๊ะมันถังน้ำหรือถังขวดหรือถังอะไรนะคนก็จะ เอ๊ะนิดหนึ่งอ่ะ
อ๋อ คือคืออะไรที่อยู่ในถังอยู่
อืม
ใช่ที่มีอยู่ถังเดิม
แล้วอ่า
อืม
งั้นทริคในการเก็บขยะก็คือเราเคยเก็บแบบหมดเกลี้ยง
อืม
สุดท้ายเก็บแล้วเหลือครับเก็บแล้วเหลือปรากฏเออใช้ได้อ่ะก็เป็นทริคอีกทริคหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อืม
ที่ ที่แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเริ่มมีคนมั่วถังนั้นมั่วทันที
อาใช่ <chuckles>
คนก็จะมองว่าเออมั่วก็ทิ้งเลยนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องต้องระวังด้วยนะ
ศึกษาละเอียดจริงๆอ่ะ <chuckles> น่า
ใช่ครับ
ส่วนปัจจัยที่
สนใจ
<chuckles>
สี่กับที่ห้าที่คนส่วนใหญ่จะ เอ่อคิดจะแยกขยะเนี่ยเริ่มต้นทำก็คือป้ายกับถังซึ่งเราพบว่าการทำป้ายกับทำถังเนี่ยไม่มีคนแยกขยะ
อืม
คือนี่คือท้ายสุดเลยนะแล้ว
ครับ
อืม
คนแยกจริงๆเนี่ยอย่างมากเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์
อื
นั่นเอง
อืม
ม
งั้นถ้าเราทำเรื่องของการจัดการขยะแล้วเริ่มต้นที่แยกอยากจะแยกขยะเนี่ยเอาถังไปตั้งระหว่างว่าคนจะแยกเนี่ยครับก็ฝันไป
ไม่
อืม
<laughs> ถือว่าเป็นความฝันแล้วกันนะครับ
อ๋อ
ก็เล่าให้ฟังว่ามันก็เป็นการศึกษาพฤติกรรมแบบหนึ่งที่ที่สนุกสนุกในการแยกขยะแต่ก็ได้ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างกับกับภาพจากโครงการนี้นะครับ
อืม ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเอ่อคุณวินจะบอกว่าตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่ในจุฬาเพราะว่าอย่างแม้แต่พระก็เอาไปใช้ในในงานบุญ
ในวัด ครับผม
ใช่ครับ
ของวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วการที่ต่อไปจุฬาจะเอาโมเดลตรงเนี้ยไปใช้ข้างนอกต่อหรือว่าตอนนี้เริ่มเริ่มทำไปบ้างแล้วกับ
เราเราเริ่มเราไปบรรยายค่อนข้างเยอะนะมีคนเข้ามาดูงานปีหนึ่งประมาณห้าสิบกว่าครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับทั้งบริษัทสถาบันการศึกษาหน่วยงานราชการหรือว่ากลุ่มที่ที่สนใจนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีบริษัทที่เอาไปทำมีหน่วยงานที่เอาไปเอาไปทำจริงๆนะฮะแล้วก็มีบางหน่วยงานที่เราไปเป็นที่ปรึกษาให้นะครับในการจัดการก็เริ่มเห็นผลยังไม่เยอะแต่ว่าเริ่มเห็นผลว่าไอ้องค์ความรู้ที่เราเรียนมาที่ที่เล่าเนี่ยประมาณที่ไปบอกประสบความสำเร็จเนี่ยครับมันจะมีเบื้องหลังที่เลือดอาบอีกมากมายนะครับ
อืม
<laughs> ที่ไม่ success
ที่ ที่เฟลที่โดนโดนด่า
<laughs> ครับผม
โดนว่าประณามความล้มเหลวเนี่ยเยอะแต่นั่นคือคือการ process การเรียนรู้เราก็เอาไปแชร์ว่าเอ้ยว่าจะทำอะไรเนี่ยเราเรียนรู้มาแล้วให้ทำลักษณะนี้มันก็จะเร็ว
อืม
อืม
ขึ้นง่ายขึ้นนะครับก็
อืม อืม
มีหน่วยงานที่ที่สนใจแล้วก็เอาไปเอาไปทำค่อนพอสมควรนะครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นสมมุติว่ามีหน่วยงานที่สนใจก็สามารถติดต่อทางคุณวินได้เลยได้เลยไหมคะหรือว่าติดต่อผ่านยังไง
คุณวินได้ หน่วยงาน
ได้ได้ครับติดต่อผมมาก็ได้หรือถ้าถ้าง่ายๆช่องทางที่ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาคือ
คะเผื่อ ค่ะ
Facebook
ครับ
Facebook ของ
อ๋อ
search คำว่า CHULA Zero Waste นะครับก็จะขึ้นมา
อืม
อ๋อค่ะ
เราสามารถ inbox เข้าไปแล้วก็มีน้องที่แอดมินสุดท้ายก็ก็มาติดต่อผม
อ๋
อ
ได้นะครับ
อืค่ะ
ม
หรือมีความรู้เราจะโพสต์ความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่ในนั้นตลอดเวลา
อืม
ครับ
นะครับ
น่าสน
เป็นเพจ Facebook ใช่ไหมครับจุฬา
ใช่ครับ Facebook ของ
ค่ะจุฬา Zero
CHULA
Zero Waste
Waste นะคะก็คือ
Zero Waste นะครับ
โอเค
ท่านผู้ฟังคนไหนนะคะที่ฟังแล้วสนใจนะคะสามารถอาจจะเชิญคุณวินไปบรรยาย
ครับ
จริงแล้วคุยแล้วได้
สนุกมาก
ใช่แล้วก็ได้รับความรู้เยอะมากเลยค่ะแต่ว่าวันนี้เราเวลาหมดแล้วเดี๋ยวไม่ครั้งหน้าจะต้องเชิญมาคุยอีกในในเรื่องต่อๆไปเพราะว่าจริงๆแล้วแม้แต่วิธีพิธีกรสองท่านนี่ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากเลยนะคะเกี่ยวกับรีไซเคิลพลาสติกด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณวินมากเลยนะคะที่มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราในวันนี้
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ มากเลยครับใช่ครับ ครับผม ครับ
นะคะ